คือกล้วยใส่ไหน ฟังหัวเลย เลย แล้วครับเมื่อกี้สปาร์คอยู่สองรอบครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนี่เลยกันเอามาเลิกกัน ไม่ไกลเด้อ เลยเลยเลย พอดี ไม่ใช่เลย เลยเลยเลยติด จะใส่ไปแท็กครับ สามปีแล้ว เดี๋ยวปีที่สามครับสองปีครับสองปี ติดติด ไปเรื่อยมาเด้อ โอ้ ใส่ไม่แท็กครับ ปัดปัดลื่นโอ้เมืองเกียวเราได้ใจ อ่าอันนี้ไม่ต้องใส่ข้างหน้าครับแบบนี้เลย เล็งมาระบึนเนอะ ครับก็เจอลงนาปีเออนาปรังครับ บุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับยัง เจ้าช้างครับ เกือบปีที่สามแล้ว
ไปด้วย
อีกซีรีส์ครับตัวนี้ เห็นคันใหม่มาอีกก็อยากได้คันใหม่นะไม่รู้จะเอายังไงนะ <laughs> ตัวรุ่นห้าสิบอะชอบมากครับทรง ว่าทรงมันกระทัดรัดดีอะ ทรงมัน เรื่องกระทัดรัดนะครับ แต่ตัวจริงยังไม่เห็นนะเห็นแต่ในรูปนะครับ เจ้าช้างครับลงนาปีบุรีรัมย์โอ้นาปรังบุรีรัมย์ครับ ขออภัย พูดผิดนะครับ เจ้าช้างซีรีส์